ท่านผู้การครับผมท่านผู้การจังหวัดอุดรครับ ท่านเจ้าคณะจังหวัด
ไม่น่าจะมี
ท่านคุณหมอครับเชิญครับ
เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้ อยากให้มีร่มใช่ไหมคะ
ต้องจับไว้หน่อยเดียวพี่ตุ้มจับไว้หน่อยดีกว่าพี่ตุ้มจับไว้ดีกว่า พี่ตุ้มจับไว้ดีกว่าเพราะข้างบนจะโยกเยก พี่ตุ้มรับนี่ก่อนพี่ตุ้มรับนี่ก่อน
คือถ้าไปแบบนี้มันต้องจับนะเพราะว่า
ต้องจับ
พี่มีถุงมือไหมต้องไปแบบนี้สวยแกะ
อันแล้วหลวงพ่อมีร่มหรือเปล่า
เจ้าของเขาก็ได้เนี่ยคนตุ้มนี่คือเจ้าของ
ถ่ายแล้วไปด้านในด้านในถ่ายแล้วไป
เดี๋ยวเราจะ ค่อยๆเดินไปพร้อมๆกันนะครับ เดินไป หลังรถ รัตนเจดีย์นะครับขอให้เจ้าภาพนะครับกลุ่มร้านทองตาดาวนะครับ
เชิญเลยค่ะ
ทางหลวงปู่หน่อย
ครับ อ๋อถือของหลวงปู่บุญมา องค์นี้ของหลวงปู่บุญมาองค์เนี้ย ของหลวงปู่บุญมา คัมภีรธรรมโม ปู่แกะจากซิปไปเลย
เด็กๆจ้า